ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pop styler เหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมา กับแนวการเล่นเกมเลยทีเดียวอ๋อ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นเกมนานๆมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ตั้งแต่ปิดช่องอ่าคนเทพไม่บอกเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้เล่นเกมกันเลยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่เกม zombie tsunami นะฮะ ก็หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักนะฮะเพราะนั้นเริ่มกันเลย มา zombie tsunami เนี่ยเป็นเกมแบบนี้เลยซอมบี้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยไม่น่ากลัวนะฮะ ก็คือเราจะเป็นซอมบี้แทนที่จะเป็นเหมือนเกมซอมบี้ทั่วไปก็คือเราต้องกำจัดซอมบี้ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นเกมที่เราเป็นซอมบี้ต้องกำจัดมนุษย์นะฮะ นี่สามารถกดจ้ำแบบนานๆได้เลย จ้ำแบบนานๆมันก็จะกระโดดได้นานขึ้นนั่นเองลืมวิธีเล่นไปแล้วแหละเคยเล่นไปแล้ว ในช่องคนเทพไม่บอกอะนะเป็นช่องที่ปิดตัวไปแล้วนะฮะแต่ เดี๋ยวไปหาดูตามกันเลย ก็เมื่อสี่คนแล้วก็สามารถผลักรถได้เลยแบบนี้ คนแล้วก็เยอะขึ้นแล้วนะฮะ นี่ก็คือ power นะฮะก็สามารถหยิบใช้ได้เลย นี่ก็จะเป็น ใจแอน เอาแล้วได้ power เจ เอ็น จริงๆเราอยากได้สึนามินะเป็น power แบบแจกคอแท็กนะ เจ เอ็น สามารถทำได้ได้ทุกสิ่งเป็นถ้าดูเลเซอร์ของมันนะนะ จากนั้นก็ให้ดูเลเซอร์เยอะๆนี่ กินคนเข้าไป นี่สามารถทำลายได้ทุกสิ่งนะฮะ เมื่อ power หมดแล้วมันจะกลับมาสู่สภาพเดิมแบบนี้เลย ซึ่งเมื่อคนยิ่งเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งภาระเราเลยนะฮะ ต้องควบคุมดีๆก็เมื่อกี้ก็เป็นเวอร์ชันทดลองนะ นี่ของจริงละ ก็เกมของมันก็คือลูกบอลนั่นเอง อันนี้เป็นเกมลูกบอลอ่ะ เขาให้แบบ อ่าลูกบอลให้ครบยี่สิบห้าใช่ไหม เออดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรอ่ะตกไปละสองคนเลยทีเดียว แต่ได้สมองมันมานะฮะนี่ โอเคตกเรียบเรียบร้อย ก็กระโดด วิธีเล่นก็ง่ายๆเลยกดยิ่งนานกระโดดก็จะยิ่งกระโดดสูงขึ้นอะไรแบบนี้ นี่สามารถผ่านถังขยะได้ก็ได้เงินบ้างได้ ได้คนบ้างนะถังขยะนะ นี่ เอา นี่กระโดดข้ามด้วย นี่ ได้พลังเป็นนินจานะฮะซึ่งนินจานี่สามารถ ถ้ากดสองครั้งคลิกแบบนี้ สามารถหลบสิ่งกีดขวางแต่ เมื่อกี้เราโดนระเบิดไปแล้วนะ นินจาสามารถอัพพลังได้ด้วยนะลืมบอก ก็สามารถอัพพลังให้เป็นแบบสามารถไปกำจัดบอมอะไรอย่างนี้เนี่ย ระเบิดนี่นะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่อัพเพราะว่าเพิ่งเล่นเมื่อกี้เลยเปิดสดๆเมื่อกี้เลย เดี๋ยวนี่ เขาก็จะเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้เราตายได้เร็วขึ้นนั่นเอง แต่เราก็ต้องระวังมากขึ้นนะนะเด็กๆนี่เออนี่ไม่ได้พากย์เสียงนะนี่เล่นแบบสดเลย พูดสดเลย เฮ้ย อ่าก็ไปได้เวลา ก็สมองเนี่ยเราอยากได้เราจะได้เหมือนเดิม ถ้าคนตายก็ไม่เป็นไรสมองก็ได้เหมือนเดิม เขาจะนับคะแนนเป็นสมองนะฮะเด็กๆนี่เลย เราคนเรากินไปแล้วสิบคน แต่ตอนนี้เราเหลือสี่นะฮะสี่ผู้เล่น สิบคนสี่ผู้เล่นเราเล่นได้กากๆมากๆเลยอะ เป็นเหลือสามผู้เล่นแล้วนะฮะ นี่สี่ มังกรจะมีพลังก็เวลาเรากระโดดเนี่ยได้นานแบบขึ้นอยู่ข้างบนได้นานขึ้นนะนะ นี่ แล้วก็มีเจ็ดผู้เล่นแล้วนะฮะ ไม่ใช่หกผู้เล่น นี่ต้องมีจังหวะที่กระโดดที่ดีๆนะฮะท่านผู้ชม นี่ กินคนก็ไปเออเห็นไหม จังหวะไม่ได้นะฮะ จังหวะไม่ได้มันก็จะไม่ได้นะฮะเด็กๆเห็นไหมตายไปแล้วหนึ่งคน ตายไปอีกหนึ่งคน อีกไม่นานมันก็จะตายหมดเลยนะฮะ จึบ อ่าต้องระวังถนนพวกนี้ด้วยมันหลอกลวงนะฮะเด็กๆนี่ เหลือกันสองผู้เล่นแล้ว สองผู้เล่นแล้วเหลือสองผู้เล่นแล้ว มันจะเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะยิ่งนานเนี่ย และคนก็จะยิ่งน้อยขึ้น ไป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  เล่นนินจานะฮะเป็นพลังแห่งสวยมากๆ อ่าตาย ตาย อีทหารพวกนี้ไป จบ อ่าโดนบอมไปอีกหนึ่ง จบ มีห้าคนนะฮะผลักไม่ได้ เฮ้ย เออ ก็คือพอเซียนพอสมควรเพราะว่าเล่นมาแล้ว แบบเคยเล่นนะนะตอนเด็กๆเออ เร็วมากสังเกตไหมคะ เดินอย่างเร็วอะ ตอนนี้มันเริ่มจากเข้าใกล้ความตายแล้วนะฮะท่านผู้ชม ก็อ้าวทำไมไม่ผลักว่าเมื่อกี้ช่างมันผิดพลาด อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะตายไปรัวๆตายหมดแล้วนะฮะ ก็กดไปสองขวา ก็จะได้น้ำยาแบบนี้อันนี้เป็น quest นะฮะสามารถไปอ่านได้เป็นภาษาอังกฤษนะนะ นี่ก็โอเค ได้สามเพชรด้วยนี่คือคะแนนวันนี้เรากินไปยี่สิบแปดคน โอเค ได้ห้าเพชรทีดีวันนี้ดี โฆษณานะท่านผู้ชมนะ โฆษณาเนี่ยแบบโคตรน่ารำคาญอ่ะ แต่ก็ดูไว้นะฮะเพราะว่ามันขึ้นให้แล้วไม่สามารถปิดได้ด้วยนะ ก็ต้องดูอย่างเดียวเลยนะฮะท่านผู้ชม ดับ ดับ ก็วันนี้ก็ขอ ได้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้กันใหม่ในคลิปหน้า โอเคไหมบ๊ายบาย